สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ Kuchen จะมาทำเค้ก ผักอันนี้เหมือนถ้าบ้านเราเหมือนต้น คือจังต้นอีหลอกเนาะค่ะอันนี้จะมาทำแต่อันนี้เป็นผัก Rabraber มันยาวๆเราก็ต้องมาลอกออกแล้วก็หั่นนะคะ ใส่กับ คอยดูตอนทำเสร็จอันนี้แล้วก็อันนี้แต่อันนี้เขาจะมีแผ่นแป้งสำเร็จเป็นแผ่น พวกเหมือนอย่างพิซซ่าสำเร็จเขาก็จะมาแล้วก็จะมา เอาลงไปเลยค่ะอันนี้ นะคะ จะมีแผ่น แล้วก็มาตีไข่กัน มีแผ่นอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่ฟอง แล้วก็มาเอาออกนะคะคลีเราก็มาคลีออกใส่ถาดนะคะ ถาดที่จะนำเข้าเครื่องอบล่ะค่ะ อันนี้เขาเป็นแผ่นแป้ง Blätterteig แป้งผสม เราทำมา แผ่น เค้กสำเร็จค่ะ แผ่นเค้กสำเร็จนะคะ เราก็จะมาทำกันแบบ ก่อนแล้วก็จัด สวยๆระดับ นี้ก่อน ก็จะมาตัด สวยๆจัดกระดาษห่อออก นะคะ เพื่อความสวยงาม ให้มันกลมเหมือนถาดเป็นวงกลม จัดใส่เรียบร้อยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เรา เอาแหลมๆอย่างนี้ แผ่นแล้วก็แตะๆนิดนึง เราก็จะทำให้ แป้งเวลา เสร็จแล้วก็จะสวยๆจัดระเบียบกลมๆแล้วก็เอาแล้วก็ เป่าอากาศนะคะ ใช้ส้อมแหลมๆนะคะ ทิ่มอากาศ เจาะรูให้อากาศเวลาเราอบมันจะได้ไม่พองนะคะ มันจะได้น่าทานนะคะ นี่สามีคุณสามีนานๆบางทีเราจะทำ กับแอปเปิลก็ได้นะคะบางทีจะทำกับแอปเปิลอย่างนี้ แอปเปิลเราจะหั่นเป็นแอปเปิล Kuchen แต่วันนี้จะทำกับ Rabraber ว่ามันต้น แพงนะนี่2 ชิ้นแพงนะ 60ต้นนี้ก็เอาก่อน แล้วก็จะมาเอากระดาษออกก่อน เขาห่อสองต้นตั้ง อันนี้มันมาใหม่มา60 70กัน แล้วก็จะมาลอกก็ออกนะคะแล้วค่อยหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะ ต้นมันยาวๆ ต้นยาวว่ามันอันผักอีหลอกบานเฮาเพื่อแม่พี่น้องเนาะสวยเนาะ แต่ใบมันจะใหญ่ใหญ่ค่ะใบมันจะใหญ่ๆนะคะ ปาด สองต้นร้อยบ่ ต้นละเท่าไหร่นี่ ต้นละ4 ฟังนะป้าด4 ฟัง30สองต้น สองต้นเองขายแพงแพงเพราะว่าอันนี้มันจะปลูก ก็ปลูกไม่ยากหรอกเขามีสวนนะคะต้น เราก็จะมาลอกออกนะคะ ลอกออกเราก็จะหั่นนะคะ ก็จะหั่นนะคะ แล้วก็จะลอก ตัดออกค่ะตัดส่วนนี้ออกนะคะ ใช้มีดก่อน เราจะลอกออกแบบนี้นะคะตัด ส่วนใบออกด้วยค่ะ แล้วก็จะลอกออกแบบนี้นะคะ ลอกอันนี้ค่ะลอกแบบนี้ออก ลอกออกแล้วค่อยหั่นเป็นเล็กๆนะคะ จะทำเป็นตัวอย่างพอประมาณให้ดูนะคะ ลอกออกอย่างนี้ค่ะ เราลอกเอาเปลือกออกอย่างนี้นะคะ เนาะลอกมันนี้ดูสีมันสวยๆเวลา แล้วก็เราก็จะมาหั่นแล้วลอกออกดีๆเราก็จะหั่น นะคะหั่น สวยๆแล้วก็จะมาหั่นอย่างนี้นะคะ หั่นตามขนาดที่จะโรยลง แล้วก็จะมาหั่นนะคะ พอทำเสร็จจะมาหั่นจะ ก่อนที่เราจะอ้าวคิดว่าสามีลืมหรือเปล่าว่าแล้ว แกลืมซื้อคู่ แกลืมซื้อ Kuchen ไม่มีนะมันหมดอ๋อ ลืมซื้อ แกมันเดินแกลืมซื้อถั่วนี่จะบด ใส่เองก็ได้ นะคะแล้วก็จะหั่นอย่างนี้นะคะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะหั่นอย่างนี้ค่ะ หั่นอย่างนี้นะคะแล้วก็จะเอาโรย <coughs> พอหั่นเสร็จก็จะโรยอย่างนี้นะคะโรยลงเลยค่ะ โรยลงแล้วก็เอาเข้าไปอบ นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวพอทำเสร็จโรยอย่างเงี้ยหั่น เสร็จก็จะโรยแล้วก็จะมาตีไข่ เดี๋ยวพอหน้าตาทำเสร็จ หน้าตาเสร็จค่อย มาว่ากันชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ แล้วก็จะมาตีไข่ใส่ราม ใส่ครีม ก็มาราด พอเสร็จแล้วจะทำให้ดูนะคะ พอตีไข่เสร็จจะทำให้ดูนะคะ ดูสิคะ จะหั่นอย่างนี้ค่ะ จะหั่นแล้วก็เอามาโรย โรยเสร็จ เดี๋ยวหน้าตาต้องใช้เวลาหน่อย ชอบคลิปนี้น่าสนใจแล้วก็มาทำครีม มาตีไข่ใส่ครีม แล้วก็มาราดข้างบน เดี๋ยวหน้าตาออกมาเดี๋ยวจะติดตาม ต่อไปนะคะ